สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนิ้งก็จะมาแนะนำในเรื่องของความสวยความงามกันค่ะ หลายๆคนนะคะ เติบโตขึ้นนะคะ อายุมากขึ้นเจอมลพิษมลภาวะในแต่ละวัน จะทำยังไงล่ะทำให้ผิวเราไม่เสื่อมโทรมหรือว่าทำให้ผิวเราดูสุขภาพดีดูเด็กตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ วันนี้นะคะนิ้งก็จะมีเคล็ดลับของนิ้งนะคะ ที่จะมาบอกทุกคนกันว่านิ้งทำยังไงถึงว่าหน้าเด็ก ผมสวยหรือว่าผิวดีนะคะ ตัวเดียวจบเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะมีสารสกัดมากมายจากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนก็ดี ไม่ว่าจะเป็นกลูตาไทโอนก็ดีนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยบำรุงซ่อมแซมหลาย ๆ อย่างในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นผมผิวหรือว่าทุกอย่างในร่างกายนะคะ วันนี้นะคะนี่ก็จะมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นรูบี้คอลลาเจนนะคะ ตัวนี้นะคะ ทานง่ายมากๆเลยที่นิ้งประทับใจคือทานง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ทานแล้วไม่อ้วนด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันจะเป็นแบบ นี่เลย free sugar ดีมากๆเลยนะคะ แล้วถามว่าคาวไหมตัวนี้คือไม่คาวเลยนะคะ เพราะว่าเป็นปลาจากน้ำจืดนะคะ แล้วก็ทานง่ายรสชาติอร่อยด้วยนะคะ วันนี้นิ้งก็จะมาทานให้ดูเลย นี่นะคะ ชงแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซองจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เราก็ชงกับน้ำเปล่าก็ได้นะคะ แล้วก็ดื่มเลย อร่อยมากๆเลยค่ะ นิ้งทานตัวนี้นะคะ ทำให้ปัญหาเรื่องสุขภาพผมนิ้งดีขึ้นมากๆเลยตัวนี้นิ้งอยากจะบอกต่อจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ นิ้งอ่ะ จะมีปัญหาเรื่องผมร่วง เพราะว่าเวลาสระผมเนี่ยคือตามพื้นห้องน้ำเนี่ยผมจะเต็มไปหมดเลยนะคะ หลังๆมานิ้งก็คิดว่ามันน้อยลงแต่นิ้งก็คิดว่ามันยังร่วงอยู่จนวันหนึ่งนิ้งไปทำผมที่ร้านทำผมนะคะ แล้วก็ช่างทำผมถามว่านิ้งไปทำอะไรมาทำไมผมดูสุขภาพดีขึ้น นิ้งรู้สึกแบบดีใจ เพราะว่า เอ้ย ปกติเป็นคนผมบางอะ่ะ แล้วก็แบบ มันดูไม่สวยเนาะ แล้วพอวันหนึ่งผมเรามันดีขึ้นอะ่ะ มันก็ทุกอย่างมันก็คือความมั่นใจใช่ไหมล่ะคะ แล้วนิ้งก็มาสังเกตว่าเวลานิ้งสระผมเนี่ย ผมยังร่วงอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้คือแทบไม่มีเลยนะคะ ดีใจมากๆเลย นิ้งคิดว่านิ้งทานตัวนี้นะคะ แล้วมันช่วยมากๆเลยนะคะ รูบี้คอลลาเจนนะคะ ใครมีปัญหาเดียวกับนิ้งนะคะ นิ้งแนะนำมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวขาวใสอีกด้วยหน้าเด็กมากๆ ของดีก็อยากมาบอกต่อใครที่กำลังมองหาคอลลาเจนดีๆทานนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ